นั่นคือแป้งข้าวโพดนะ ลองนวดนวดดูสิคริสติน นวดนวดนวด สองมือเลย
ไม่เอาเอาอย่างนี้
นิ่มไหม
มันจะจังมันเป็นมี เป็นร้องเพลงเลย
หรอคะ
ใช่
ไหนนวดเข้ากันหรือยังนะ โอเค ต่อไปเราจะเติม น้ำลงไปนะคริสตินดูนะว่าเขาจะกลายเป็น โอ้นวดนวด
แข็งจัง
โกยแป้งมา โกยแป้งมาให้โดนน้ำให้หมดเลย
เอาน้ำอีกสิ
หูยน้ำเยอะแล้ว ตอนนี้แป้งยังไม่ละลายเลยค่ะ ที่เรากำลังจะทำเขาเรียกว่า Oobleck มันคืออะไรนะ
แป้งหมดแล้วตัวเล็กๆเกิน
คริสตินต้องใช้มือกวาดเขามาใส่น้ำ
ทำไมไม่มีเนี่ย
โอ้โห เขาเริ่มที่จะเป็นก้อนแล้วนะคริสติน ต้องทำให้แป้งละลายไปกับน้ำให้หมดเลยนะ
มันไก่
ใช่ ไข่ของคริสตินใหญ่ โอ้ เห็นไหม ไหนคริสตินลองกางดูสิ ไข่ละลายออกมาแล้ว จากไข่กลมๆ เขาก็จะค่อยๆ บานออก บานออก ปั้นเป็นรูป หัวใจดีกว่า อุ้ย เหมือนไหม อุ้ยดูสิเขาละลาย จากเขาเป็นรูปเมื่อกี้เขาละลายแล้ว คริสตินเอามารวมกันเร็วให้มันเป็นก้อนใหญ่มากงานนี้ก้อนนี้แล้ว เอามารวมกัน เอามารวมกัน
ไอ้ใหญ่ๆไปอยู่ข้างบน
อืม เอาใหญ่ๆเลยนะ
ข้างบนยินในไฟ
ได้ อุ้ยเหมือนซาลาเปาเลย อู้ เดี๋ยวเขาจะหล่น โอ้คริสตินปั้นเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆเลยนะ นี่ คริสตินเอามารวมกัน เอามารวมกันแล้ว ให้ใหญ่มาก คริสตินมันไหลลงหมดแล้วคริสตินแบมือมา อ่ะคริสตินนวดให้ใหญ่เลย